ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสัศศิวิมลโคชมาศนะคะ จบมาจากสถาบันราชภัฏธนบุรีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีความรู้สึกนะคะว่ามีความยินดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับอุปสรรควันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของฝนค่ะ มีการเกิดฝนตกขึ้นนะคะ อยากจะขอขอบคุณสถาบันนะคะ ราชภัฏธนบุรีค่ะ ที่ให้ทั้งความรู้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปนัสยาลานอกค่ะ คณะครุศาสตร์ค่ะ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะสำหรับความรู้สึกที่ได้มารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้นะคะ ก็ รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ที่ได้มีโอกาสนะคะ ได้มา รับปริญญาที่นี่นะคะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆค่ะ ที่ห่างหายกันไปนานค่ะ รู้สึกว่าได้กลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ ค่ะสำหรับอุปสรรควันนี้นะคะก็คือเป็นฝนนะคะ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่ช่วงประมาณตอนเช้าเลยค่ะ ก็ลำบากนิดหน่อยค่ะในการเดินทางมาที่นี่ ค่ะสำหรับสิ่งที่อยากจะบอกส่งท้ายในวันนี้นะคะ ก็คือ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดนะคะกำลังระบาดก็ให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ